สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิทยาศาสตร์ออนไลน์ by KruAor นะคะ วันนี้มาเจอกันในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องอะไรกันนั้น นักเรียนลองทายกันสิคะว่า ครูจะมาสอนเรื่องอะไรค่ะ นักเรียนลองสังเกตนะคะ ภาพพื้นหลังของคุณครูสิคะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ เป็นภาพลำโพงนะคะ แล้วก็มีเสียงออกมานะคะ แล้วก็มีเครื่องดนตรีนะคะ ที่มีเสียงออกมานะคะ อ่า มาดูกันเลยว่าวันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องอะไรนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องเสียงในชีวิตประจำวันนั่นเองนะคะ เสียงในชีวิตประจำวันของเรานั้นมีมากมายหลายอย่างมากนะคะ ที่นักเรียนได้ยินในแต่ละวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงของการคุยกัน เสียงร้องไห้นะคะ เสียงรถยนต์ เสียงนก เสียงสุนัขต่างๆนะคะ เราจะมาเรียนรู้กันว่าเสียงมันเกิดจากอะไรนะคะ แต่ก่อนอื่นนั้นนะคะ นักเรียนมาช่วยกันตอบกันว่า ในแต่ละเช้าที่นักเรียนตื่นนอนขึ้นมานั้น นักเรียนได้ยินเสียงอะไรกันบ้างคะ ไหนใครได้ยินเสียงอะไรบ้างคะ อ่า เสียงของคุณแม่ปลุกนะคะ บางคนอาจจะมีเสียงของคุณแม่มาปลุกในตอนเช้านะคะ ให้เราตื่นนอนไปโรงเรียนนะคะ เสียงจากโทรศัพท์มือถือนะคะ บางคนอาจจะตั้งนาฬิกาปลุกก็ได้นะคะ เสียงโทรศัพท์มือถือนะคะ บางคนอาจจะมีเสียงจากนกนะคะ เสียงนกร้อง เสียงของสุนัขเห่านะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นเสียงจากโทรทัศน์ก็ได้นะคะ อาจจะเป็นเสียงที่คุณพ่อเปิดโทรทัศน์เสียงดังก็ได้นะคะ และนักเรียนรู้ไหมคะว่าเสียงพวกนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ อ่า ไหนใครบอกว่าเสียงนี้ออกมาจากปากของคุณแม่นะคะ หรือบางคนอาจจะคิดว่าเป็นเสียงโทรศัพท์ที่มีคนโทรเข้ามานะคะ หรือบางคนอาจจะบอกว่าเป็นเสียงที่เกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุนะคะ อา อาจจะมีทั้งคำตอบที่ถูกแล้วก็ผิดไปบ้างนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่านักเรียนยังไม่ได้เรียนกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันในบทนี้นะคะว่าจริงๆแล้วเสียงมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ แล้วเสียงเกิดมาจากแหล่งกำเนิดเสียงอะไรบ้างนะคะ อ่า นักเรียนลองสังเกตภาพนี้นะคะว่า จากภาพนะคะเสียงมาจากไหนบ้างนะคะ อ่า เรามาช่วยกันคิดนะคะ หนึ่ง เป็นเสียงของอะไรคะ หนึ่ง เป็นเสียงของเครื่องบินนะคะ เสียง เสียงของเครื่องบิน สอง เสียงอะไรคะ ไหนใครเห็นเสียงอะไรบ้างคะ อ่า เสียงของนกร้องนะคะ ที่เกาะอยู่บนกิ่งไม้นะคะ เสียงนกร้อง สาม เสียงอะไรคะ เสียงไก่ขัน นะคะ เสียงไก่ที่กำลังขันอยู่นะคะ สี่ เสียงอะไรเอ่ย เสียงกรรมการเป่านกหวีดนะคะ เสียงของนกหวีด ห้า เสียงอะไรคะ เสียงไซเรนจากรถพยาบาลนะคะ หรือว่าเป็นเสียงของการดีดกีตาร์ เสียงจากเครื่องกระจายเสียงนะคะ มีหลายเสียงมากเลยนะคะ ที่เกิดขึ้นนะคะ อ่า นอกจากนี้แล้ว นะคะ ยังมีเสียงอื่นๆอีกมากมายนะคะ ที่เรารู้จักนะคะ แล้วก็คุ้นเคยในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ต่อไปนะคะ เริ่มมาดูว่าจริงๆแล้วเสียงมันก็คือพลังงานรูปแบบหนึ่งนะคะ ที่เกิดมาจากการสั่นสะเทือนของวัตถุนะคะ แล้วเราก็สามารถรับรู้ได้โดยการใช้หูของเราในการฟังนั่นเองนะคะ จากภาพนักเรียนเห็นว่าเด็กนะคะ มีการตะโกนออกมานะคะ แล้วก็เด็กอีกฝั่งหนึ่งก็ฟังนะคะ นักเรียนลองสังเกตดูนะคะว่าเสียงจะเคลื่อนที่ออกจากแหล่งกำเนิดเสียงนะคะ แล้วก็เดินทางมายังหูของเด็กอีกคนหนึ่งนะคะ อันนี้คือเส้นทางการเคลื่อนที่ของเสียงนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ แล้ววัตถุที่มันสั่นสะเทือนเนี่ย สามารถเกิดเสียงได้นะคะ เราเรียกมันว่าแหล่งกำเนิดเสียงนั่นเองนะคะ แล้วแหล่งกำเนิดเสียงเกิดการสั่นสะเทือนได้หลายวิธีมาก นักเรียนลองดูภาพนะคะ สี่ภาพนี้เสียงที่เกิดขึ้นมาจากการสั่นสะเทือนนะคะ ก็คือเกิดมาจากการดีดสายกีตาร์นะคะ เสียงที่เกิดมาจากการสีไวโอลิน เสียงเกิดจากการตีกลองนะคะ แล้วก็เกิดมาจากการเป่านั่นเองนะคะ อย่างเช่นการดีดสายกีตาร์นะคะ เสียงจะดังหรือเสียงจะค่อยขึ้นอยู่กับการออกแรงในการดีดนะคะ แล้วก็เสียงแต่ละเสียงก็จะมีเสียงสูงเสียงต่ำที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสายของกีตาร์นั่นเองค่ะ ว่ามีขนาดเล็กหรือว่ามีขนาดใหญ่นะคะ ก็จะมีเสียงที่แตกต่างกันออกไปค่ะ เอ๊ะ แล้วนักเรียนเคยสงสัยไหมคะว่าเสียงที่เราคุยกันเนี่ยมันมาจากไหนนะคะ เสียงที่เปล่งออกมาจากปากของเรานั้นจริงๆแล้วมาจากไหน อย่างเช่นตอนนี้นักเรียนกำลังเรียนอยู่ นักเรียนสงสัยไหมคะว่าเสียงของคุณครูนั้นมาจากอะไรนะคะ วันนี้เรามาดูกันนะคะว่าเสียงเราออกมาจากตรงไหนนะคะ จริงๆแล้วเสียงพูดของเรานะคะ เกิดมาจากการที่ลมที่เราเปล่งออกมาจากปอดของเรานะคะ แล้วผ่านบริเวณคอของเรานะคะ คอของเรามีกล่องเสียงนะคะ แล้วภายในกล่องเสียงจะมีเส้นเสียงอยู่นะคะ ขณะที่ลมผ่านกล่องเสียง จะทำให้เส้นเสียงของเรานั้นเกิดการสั่นสะเทือนนะคะ เลยเกิดเป็นเสียงพูดของเราออกมานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันว่า จริงๆแล้วเสียงของเรานั้นเกิดจากการสั่นสะเทือนของเส้นเสียงในกล่องเสียงจริงไหมนะคะ นักเรียนชูมือข้างที่นักเรียนถนัดขึ้นมาได้เลยค่ะ แล้วก็จับไปที่คอของเรานะคะ พร้อมหรือยังคะ เดี๋ยวนักเรียนเปล่งคำว่าอะไรก็ได้ออกมาพร้อมกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเปล่งเสียงคำว่า A นะคะ ออกมาจากคอแล้วให้นักเรียนใช้มือจับนะคะ เดี๋ยวเรามาบอกกันว่าเกิดอะไรขึ้นที่มือของเรานะคะ พร้อมแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม A เป็นยังไงคะนักเรียน มือของเรารับรู้ได้ถึงการสั่นของคอของเรานะคะ ซึ่งเมื่อกี้ก็คือเส้นเสียงของเรานั้นมีการสั่นสะเทือนนั่นเองนะคะ เลยทำให้เสียงที่เราเปล่งออกมานั้นเป็นเสียงนะคะ ซึ่งจะทำให้เรานั้นสามารถรับรู้โดยการใช้หูนะคะในการฟังนะคะ ต่อไป เรารู้แล้วว่าเสียงเกิดจากอะไรนะคะ เรามาเรียนรู้กันอีกหนึ่งอย่างก็คือ แหล่งกำเนิดเสียงรอบตัวเรานั้นแบ่งออกเป็นได้ทั้งหมดสองประเภทด้วยกันนะคะ ประเภทที่หนึ่งคือเสียงที่เกิดจากธรรมชาตินะคะ และสองก็คือเสียงที่เกิดจากมนุษย์เป็นคนสร้างขึ้นมานั่นเองค่ะ เรามาดูภาพแรกกันเลยนะคะ ว่าเสียงที่เกิดจากธรรมชาตินั้นมีอะไรบ้างนะคะ หนึ่งคือเสียงของลมพัด สอง เสียงคลื่นทะเลนะคะ และสามก็คือเสียงของน้ำตกนะคะ เสียงสามชนิดนี้ก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ ต่อไปเป็นเสียงของนกร้องนะคะ จิ๊บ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  นกจะชอบร้องตอนเช้านะคะ อาจจะเป็นเสียงปลุกของเราในตะในการตื่นนอนเลยก็ได้นะคะ เสียงของเด็กที่กำลังหัวเราะอยู่นะคะ หรือว่าเสียงของฟ้าร้องฟ้าผ่านะคะ เสียงฝนตกนะคะ ทุกอย่างล้วนเป็นเสียงที่เกิดมาจากธรรมชาติทั้งสิ้นนะคะ ต่อไปเรามาดูเสียงที่เกิดจากมนุษย์เป็นคนสร้างขึ้นนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีเสียงจากเครื่องดูดฝุ่นนะคะ เสียงรถยนต์ เสียงนาฬิกาปลุก แล้วก็เสียงโทรศัพท์มือถือนั่นเองค่ะ นอกจากนี้แล้วยังมีเสียงของเครื่องจักรอีกมากมายนะคะ อย่างเช่น เสียงของเครื่องเจาะถนนนะคะ เสียงของเครื่องเจาะถนนนะคะ เป็นเสียงที่ก่อให้เกิดความรำคาญนะคะ เพราะฉะนั้นเลยจัดเป็นมลพิษทางเสียงอีกอย่างหนึ่งนะคะ ต่อไปเป็นเสียงจากโทรทัศน์นะคะ เสียงการตีกลองนะคะ แล้วก็เสียงของเครื่องบินนะคะ ทั้งหมดนี้เป็นเสียงที่มนุษย์เราเป็นคนสร้างขึ้นมานั่นเองค่ะ ต่อไปเราลองมาทดสอบความรู้กันสักเล็กน้อยนะคะว่าเสียงจากรูปนี้เป็นเสียงที่เกิดมาจากมนุษย์สร้างขึ้นหรือว่าธรรมชาตินะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เสียงเสือคำราม นักเรียนคิดว่าเป็นเสียงอะไรคะ อ่า เป็นเสียงที่เกิดตามธรรมชาตินั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่สอง เสียงกระดิ่งจากจักรยานนะคะ ข้อที่สองนี้เป็นเสียงที่เกิดจากอะไรคะ ถูกต้องค่ะ เป็นเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นมานั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ เสียงปืนใหญ่นะคะ เป็นเสียงที่เกิดจากอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ เสียงที่มนุษย์เป็นคนสร้างขึ้น ข้อสี่ เสียงลมพัดนะคะ จากภาพน่าจะเป็นภาพที่อยู่ชายหาดนะคะ สังเกตจากต้นมะพร้าวนะคะ ที่กำลังเอนนะคะ แล้วก็ใบมีการปลิวนะคะ เพราะฉะนั้นภาพนี้เป็นภาพที่เกิดจากอะไรคะ เกิดตามธรรมชาติค่ะ ต่อไปภาพที่ห้า เสียงขลุ่ย เป็นเสียงที่เกิดจากอะไรคะ ถูกต้องค่ะ เป็นเสียงที่มนุษย์เป็นคนสร้างขึ้นนั่นเองนะคะ ห้าข้อมีใครตอบถูกทั้งห้าข้อบ้างคะ อ่า ใครตอบถูกทั้งห้าข้อแสดงว่านักเรียนตั้งใจเรียนนะคะ เก่งมากเลยนะคะ ต่อไปเรามาเรียนรู้ในเรื่องของการเคลื่อนที่ของเสียงกันเลยค่ะ ว่าเสียงมันเคลื่อนที่ได้จริงไหมนะคะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเสียงมีการเคลื่อนที่นะคะ นักเรียนสังเกตจากภาพนะคะ ในห้องนี้มีวิทยุตั้งอยู่กลางห้องนะคะ แล้วก็มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะคะ ที่ยืนห่างจากวิทยุนะคะ จากภาพนักเรียนคิดว่าอะไรเป็นแหล่งกำเนิดเสียงคะ ถูกต้องค่ะ วิทยุเป็นแหล่งกำเนิดเสียง แล้วเป็นแหล่งกำเนิดเสียงประเภทไหนคะ เป็นแหล่งกำเนิดเสียงประเภทมนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองค่ะ ขณะที่วิทยุนะคะ เกิดเสียงนะคะ เสียงของวิทยุจะเดินทางออกจากแหล่งกำเนิดเสียงก็คือวิทยุเป็นลักษณะเป็นวงกลมนะคะ ก็คือเสียงเคลื่อนที่ออกจากแหล่งกำเนิดเสียงได้ทุกทิศทางนะคะ ไม่ว่าจะไปทางข้างบนนะคะ ข้างล่างนะคะ ด้านขวา หรือว่าด้านซ้ายนะคะ เสียงมีการเคลื่อนที่ออกจากแหล่งกำเนิดเสียงได้ทุกทิศทางเลยนะคะ ไม่ว่าเราจะยืนอยู่ในตำแหน่งไหนของห้องนี้เราก็จะได้ยินเสียงจากวิทยุนะคะ ต่อไปนะคะ จากภาพนักเรียนสังเกตดูนะคะ เด็กผู้ชายที่ยืนอยู่ยืนอยู่ตรงกลางนะคะ เขากำลังพูดอยู่นะคะ แล้วเด็กอีกสี่คนนะคะ เขาสามารถได้ยินเสียงทุกคนนะคะ แต่สมมุติว่าถ้าเด็กคนหนึ่งเขาเดินมาใกล้แหล่งกำเนิดเสียงนะคะ แล้วอีกคนหนึ่งเดินออกห่างจากแหล่งกำเนิดเสียงนะคะ เด็กคนที่อยู่ใกล้แหล่งกำเนิดเสียงเขาจะได้ยินเสียงที่ดังที่สุด ส่วนเด็กที่อยู่ไกลหรือว่าห่างจากแหล่งกำเนิดเสียงมาก เขาจะได้ยินเสียงที่เบานะคะ เพราะฉะนั้นระยะทางนะคะ ที่เสียงเดินทางก็มีผลนะคะ ที่จะทำให้เราได้ยินเสียงดังหรือว่าเสียงเบานะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาทำแบบทดสอบหลังเรียนกันนะคะว่าหลังจากที่เราเรียนเรื่องการเกิดเสียงแหล่งกำเนิดเสียงแล้วก็การเคลื่อนที่ของเสียงมาแล้วนักเรียนสามารถมาตรวจสอบความรู้ของตัวเองได้นะคะว่านักเรียนเข้าใจในเนื้อหามากน้อยเพียงใดนะคะนักเรียนลองมาทำข้อสอบไปพร้อมกันนะคะข้อที่หนึ่ง นะคะจากภาพข้อใดมีเสียงเกิดขึ้นนะคะดูสิคะภาพหนึ่งเป็นภาพเทียนภาพที่สองเป็นภาพใช้ช้อนในการเคาะแก้วน้ำ นะคะข้อที่สามคือภาพกลองนะคะ นักเรียนคิดว่าภาพไหนจะมีเสียงเกิดขึ้นคะ อ่าเรามาดูเฉลยกันเลยค่ะ เฉลยคือข้อสองนั่นเองนะคะการเคาะแก้วทำให้เกิดการสั่นสะเทือนนะคะเมื่อแก้วสั่นสะเทือนก็จะทำให้เกิดเสียงออกมานั่นเองค่ะมีใครตอบถูกไหมคะอ่าเก่งมากเลยค่ะนะคะต่อไปมาดูข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองเขาถามว่ากรรมการเป่านกหวีดเมื่อหมดเวลาการแข่งขันกีฬาฟุตบอลจากข้อความข้อใดเป็นแหล่งกำเนิดเสียง ข้อหนึ่งลูกฟุตบอลข้อสองอากาศข้อสามนกหวีดนะคะนักเรียนคิดว่าสามข้อนี้ข้อไหนเป็นแหล่งกำเนิดเสียงคะ อ่าเฉลยนะคะข้อนี้นะคะ แหล่งกำเนิดเสียงคือ ข้อที่สามนะคะก็คือนกหวีดนั่นเองนะคะเพราะว่าการเป่านกหวีดนะคะทำให้นกหวีดเกิดการสั่นสะเทือนนะคะเมื่อนกหวีดสั่นสะเทือนก็จะมีเสียงออกมาจากนกหวีดนั่นเองค่ะต่อไปข้อที่สามนะคะตำแหน่งใดได้ยินเสียงวิทยุดังที่สุดนะคะตำแหน่งที่หนึ่งตำแหน่งที่สองแล้วก็ตำแหน่งที่สามนักเรียนคิดว่าตำแหน่งไหนคะ อ่าตำแหน่งที่ หนึ่งนั่นเองค่ะตำแหน่งที่หนึ่งก็เพราะว่าตำแหน่งที่หนึ่งนั้นอยู่ใกล้แหล่งกำเนิดเสียงมากที่สุดนะคะจึงจะทำให้ตำแหน่งนี้ได้ยินเสียงที่ดังมากที่สุดค่ะเป็นยังไงบ้างคะสามข้อนักเรียนตอบถูกกันกี่ข้อคะอ่าสำหรับนักเรียนที่ตอบถูกหมดทุกข้อนะคะเก่งมากเลยนะคะสำหรับนักเรียนที่ยังอาจจะตอบผิดบ้างนะคะนักเรียนสามารถกลับไปดูคลิปย้อนหลังได้นะคะศึกษาเรียนรู้ด้วยตนเองก็ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะเป็นยังไงกันบ้างคะเรื่องเสียงในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ฝากนักเรียนนะคะไปทบทวนบทเรียนนะคะแล้วก็ศึกษาหาความรู้ได้นะคะตามที่นักเรียนสะดวกนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ต้องลาไปก่อนนะคะเจอกันในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย